โอ้รถนิ่งโอ้ดัน
ธรรมดาเวีย
โย
มคือโลเต้ฟรีฟรีเอาสิ่งไหนเลย
สะพานพอง
ว่าทานหนูงงเลยวะ
ยัยตรองเมน รถเครื่องเคลียหึมแต่มันเจง
ตัน
ในเบอร์ไทยอุ้มไปชบหัวบายเจ้าทำไมรถดีด
มีเบนซิน โอ้ยางยับ
ดูกรองครับกรองเหรอ้
ต องใช้เบนซินแล้วครับไม่ไหวแล้วครับ ฝากไว้พรวมเลย
ทางนี้สายมันดูติด
ปิดจอกมาเลย
มันตันมันไม่ได้จอกนะมันตันเลยอ่ะมันไม่นี่มันไม่มีรูเลยอ่ะมันมีช่องหายใจเลยนี่
ตันเลย ยกบันไดไม่ขึ้นครับตัวนี้ปลาไม้ รถเกียวรอย้ายนะ
สองคันด้วยสามคันด้วย
สามกัน
เห็นไหมนะมันมีแต่เกเลย
จะเสร็จ จะหมดกับเราแล้ว
เฮ้ยเอล เด็กเอลเลยครับ
โอ้ยยังยับ
ที่มันดูดไฟ
ตัวนี้ขโมยใครมาใส่กัน
ตอนนี้คือต้องหาไอ้นั้นใกล้ๆที่สุดเนี่ย
เบนซินล้าง เอาแต่ปีศาจมั้
แต่ดูกันไป
โอ้ ย
หนาว
แต่กระโปรงกระโปรง
ทัว
ว้า
จับมันอยู่แบบไทยเลย
แต่ตะโกนบ่
ยังจะได้
ต้องเลี้ยงเบนซินได้เนี่ย
กัดเลย กัดไปกันนะ อย่างแรกต้องใช้โซล่าล้างก่อน
พวกอยู่เราอันนี้เลย
อาไปกินโซ่ได้ รถฮ่าเลยอ่ะมึงน่ะโซ่ได้ รถลักเออรถ
เพราะอาจจะ
ได้เลยในขนาดไหน
กันได้เนี่ยน้ำแดง แดงว่ากระป๋องมุ้ยเราก็จะใส่กัน
โอ้ว่าวันนั้นพอนี่อ่ะเลยกูอ่ะไม่แสดงพกมาแสดงพกนะตะลึตะได้อ่ะนังพก อ่ะกูมันได้นะ
ไปกินดิเลย
อ่ะเมืองได้อุตนุรุตจะน่าลุงน้องดาวบัวบ่เมืองเลยรถป่าเอ้ย ใบเทคเลยเปะปะเปะปะเปะปะ ว่าใครก็ได้สู้ใบเทคเวีย
สูมัดนี่ก็อย่างไร
โซเวียมัดอายุเรือบาตอมันเคย ใบเทคลังเรงงอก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 ไทยก็ตี
หมดสิทธิ์จ้ะ แต่มันหาย
โอ้แต่เรียกให้เรื่องโทรมาพอปีนั้นพอพระมาเลย
หน่วยแบบ
ทุกคน เป็นสิ่งนั้นยังไง โซล่า
B20อะไร D20 โอเคครับนี่ก็จะล้างกรองแล้วก็ใส่นะ เดี๋ยวก็จะให้ปกตินะฮะ ทีมงานทอทานตุก
เจ็บเลยเนี่ยไม่เจ็บเลย
<laughs> เตรียมแล้ว <laughs> กรองตันน้ำมันไม่ไหล ใช้เบนซิน
นั่นนักอะไรเป็นสิบ
ไป โอ้โหแบบว่านู
อ๋อ
เรียกมันน้อย
อันนี้คืออย่าบี20
20วะหนู สีม่วงนู้นไหมน่ะ ดีเซลไว้กับดี20อ่ะ
แหลมเลย
สภาพครับ เนี่ยต่อกอง
ดันตัวเดิมมาไง50ไหลตรงไงกันเดิม ไปละ800เนาะ ไอ้นา40พวกประวัติศาสตร์เลย ในนาเรื่องแต่ไม่ได้เอาเลย ที่ปัดตูปฏิวัติเราเฟรมจนอยู่
ตัวนี้เป็นฮีโน่ครับ ดูหน้านะ ยางเป็ด
ก็ยิงตรวจเที่ยงเป็น ไหม
ยี่เธอซีมุยอุ้ยเจียง การกล้วยครับ ธุรกิจ เจริญเกี่ยวข้าว เนี่ย พินถ้วยซีนลอเลิก
เอ๊ะเป็นกรอย
เจนแต่กระบะเวียกระบะลอเฮ้ย
มันเป็นเต้
เนี่ยแต่ทะเลเวีย
เป็นแบบบ้าเวีย
ยี่พยายามคุยเพียนเอง
เอ๊ะ เอ๊ะผสม